พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ 21 เมษายน 2563 กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สารดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สารดีด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สารดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 22 เมษายน 2563 เลขที่ออก 85760 85760 เลข 4 ตัวที่ออก 5760 5760 เลข 3 ตัวที่ออก 760 760 เลข 2 ตัวบนที่ออก 60 60 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 93 93 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 22 เมษายน 2563 เลขที่ออก 79234 79234 เลข 4 ตัวที่ออก 9234 9234 เลข 3 ตัวที่ออก 234 234 เลข 2 ตัวบนที่ออก 34 34 เลข 2 ตัวบนที่ 2 ตัวล่างที่ออก 21 21 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 22 เมษายน 2563 เลขที่ออก 80239 80239 เลข 4 ตัวที่ออก 0239 0239 เลข 3 ตัวที่ออก 239 239 เลข 2 ตัวบนที่ออก 39 39 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 67 67 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ 21 เมษายน 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 1960 เลข 3 ตัวที่ออก 960 เลข 2 ตัวบนที่ออก 60 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 42 วันที่ 20 เมษายน 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 6252 เลข 3 ตัวที่ออก 252 เลข 2 ตัวบนที่ออก 52 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 85 วันที่ 19 เมษายน 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 4731 เลข 3 ตัวที่ออก 731 เลข 2 ตัวบนที่ออก 31 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 21 วันที่ 18 เมษายน 2563 เลข 4 ตัวที่ออก 0496 เลข 3 ตัวที่ออก 496 เลข 2 ตัวบนที่ออก 96 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 53 ครับ